วันนี้เรามีภารกิจจะต้องมา กินไอติมบนสามล้อภูเขาสามล้อภูเขา
สามล้อภูเขา
นะคะ
สามล้อชาวเขาหรือเปล่า
โอ้ยเร็ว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 
ตั้งถุงฟางที่เราถุง
ถูหน่อยถูหน่อยถูหน่อย โอ้ อ่ะวันนี้เรามีภารกิจจะมากินไอติมบนรถสามล้อชาวเขานะคะ แล้วครั้งนี้คือเราก็จะได้มีการจ้างคนขับนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมาม่าจะให้บอสตันกับน้องอิงแข่งกันกินไอติม แล้วก็มีคนขับนั่งมาด้วย ดูซิว่าเด็กๆจะทำได้ไหมโดยที่เสื้อผ้าไม่เลอะ เดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติการกัน ใครเสื้อผ้าเลอะจะโดนทำโทษ
แข่งกัน
โอเค แข่งกันระหว่างบอสตันกับอิงลิชห้ามทำเสื้อผ้าเลอะนะคะ เดี๋ยวจะคอยดูว่าจะทำได้ไหม จะทำได้ไหม มีน้องมาขับให้เรานะคะ ปกติถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็คนละ ห้าสิบ บาทต่อเที่ยว หรือว่าจะนั่งคู่ก็สองคนหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าอยากให้มีคนขับให้เราด้วยก็เพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะให้มีคนขับนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะจะคอยดูน้องๆไปด้วย โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งกัน
บาย
อ่ะ ได้นั่งกับม้าไป
อันนี้นะครับ
อ๋อ น้องขับให้เราเหรอ <laughs> ได้มีการจ้างคนขับนะคะ ได้มีการจ้างคนขับนะคะ พี่ไม่ได้บอกว่าให้น้องขับ พี่บอกว่าขอคนขับ <laughs> แต่น้องขับได้ใช่ไหม น้องขับ
น้องคนนี้เหรอขับได้เหรอ อ๋อเหรออ๋อดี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  อ๋อลองน้องนี่ขับได้
พี่ พี่เห็นขึ้นมาด้วยพี่ตกใจเลย นี่คือคนขับเราจริงๆเหรอเนี่ย
จ้า อ๋อน้องขับได้ใช่ไหม
แต่เมื่อกี้ลุงบอกว่าน้องขับได้
อ๋อโอเคน้องน้องชื่ออะไรครับ โอ้ไม่ถามไม่ใกล้
อ๋อเมื่อ เมื่อ
ให้ได้ยินเสียง
เมื่อกี้นะคะ เราได้บอกว่าขอคนขับด้วย ตอนนี้เราได้คนขับกิตติมศักดิ์มากเลยค่ะ อายุกี่ขวบคะ หกขวบ ป้ายังขับไม่ได้เลยค่ะ โอเค ชื่อน้องเลยครับ น้องหมีภู โอเค วันนี้บอสตันพวกเราทุกคนจะฝากชีวิตไว้กับน้องหมีภูนะคะ อ่ะบอสตันเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะขับให้พวกเรานะลูก
หรอ
เออ น้องเขาขับได้
ต้องฝากชีวิตไว้กับน้องหมีภูนะครับ จังหวะนี้
อ่า โอเค ขึ้นเลยลูก อ่ะ สองข้าง
เดี๋ยวว่าเธอเอาลงให้น้องก็ถ่ายให้แป๊บนึงเนี่ย
เริ่มเครียดแล้ว เริ่มเครียดแล้ว มาม่าขอเจลแอลกอฮอล์หน่อย
ไม่ใช่ เดี๋ยว
เครียดแล้ว
ไม่ต้องเครียดหรอก
คนขับตัวเล็กกว่าน้องอิงอีก
ไม่เป็นไรป้าวิ่งนำหน้าถ้าไม่ดีเดี๋ยวป้าเบรกให้
คนน้องเขาขับได้เขาเก่งเขาชำนาญแล้ว
อิงอะ
<laughs> พร้อมยังครับโชเฟอร์
อ่าพร้อม
อะ
อ่าถือไว้เลย
แล้วเราจะกินไอติมยังไง
อ่า
เริ่มเครียดแล้ว
ไม่เป็นไรอิง น้องอิงกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัว อ่ะเด็กๆแกะไอติมเลยลูก
อ้า
อ่ะเด็กๆพร้อมภารกิจยัง
น้อง
อ้าวกินไอติมกินไอติมบนรถสามล้อภูเขานะคะ ซิ่งเลยครับโชเฟอร์
เฮ้ยเฮ้ย
ห้ามทำเลอะนะ ซิ่งเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ซิ่งเลย ใครถ้าใครทำทำเสื้อเลอะนะคะวันนี้อดกินหมูกระทะ
แต่ว่าอย่างนั้นเองจะโต
ไม่ตกไม่ตกไม่ลูกอ่ะเอาเลยอุ้ย โอ้ไปเลยขอซิ่งเลยเลยโอ้ ระวัง ตอนนี้นะคะบอตันกับน้องอิงกำลังกินไอติมกันอย่างเมามันมาก เอาอิงกินลูกอิง บอตันหนูต้องเถิบให้น้องหน่อย เอาเร็วใครกินไอติมหมดก่อนแล้วไม่เลอะเสื้อคนนั้นเป็นผู้ชนะเร็วอิงอิงสู้สู้
เพื่อน
ไม่ไหว
บอตันสู้สู้บอตันสู้ตาย
นั่ง
อืม
ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวกระแทกค่อยกินตั้น
ฮะอิงระวังหล่นระวังหล่นอิง
ไม่ไหว
อิงระวังไอติมหล่น
แถมไอติมมัน
อิงอยู่ดีๆหรือว่าไอติมจะหล่นแล้ว
เฮียเมียน้องอิง
บอตันอย่าเบียดน้องที่
อิง
ก็ยังมันเมียน้อง
กินดิ
อิงอยู่ดีๆอิงอยู่ดีๆอิงไอติมจะหล่น
น้องขับไปเลยไม่ต้องสนใจน้อง
อิงกินดิ
ขับเลยซิ่งเลยครับซิ่งเลยครับซิ่งซิ่งซิ่ง อิง
โอ้
โอ้ อิง
ไปเลยไปเลย
ตอนนี้ไอติมน้องอิงได้ตกไปแล้วค่ะยังไม่ทันกินเลยค่ะ ซิ่งเลยซิ่งซิ่งไปเลยโอ้โห เอาซิ่งเลยเอากินเลยกินโอ้ยโอ้ยโอ้ย อิง
ไม่
อิง ตอนตอนนี้เกิดเกิดศึกกันแล้วนะคะ เกิดการแย่งที่นั่งกันเพราะว่าเฮียก็ตัวใหญ่มาก เฮียบอสนั่งเต็มกระบะเลยค่ะตอนนี้บอสตันได้เบียดน้องอิงเต็มที่เลยโอ้โห โอ้โอ้ ถ้าใครอยากรับรู้ถึงความสนุกสนานมาได้เลยค่ะที่ม่อนแจ่มนะคะ
เองกินดิเองกินไอติมให้หมด
อิงกินแล้วอิงเอาอิงเร็วเร็ว โอ้โหจะถึงแล้วเร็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 วหมดยังหมดยังหมดยังเร็วเร็วหมดยัง
ล้านวิวแน่ลูกแล้ว
นั่น โอ้โห ดูโอ้ บอส โอ้
เปิดได้เปล่า
บอสตันอย่าเพิ่งเช็ดสิ
โอ้โห
กินไปเลย โอ้โห เป็นไงคะ ซิ่งซิ่งซิ่ง โอ้ ใครใครอยากรับรู้ถึงความทรมานให้มาม่อนแจ่มนะคะ ถ้าใครไม่อยากลำบากอย่ามาถ้าใครอยากลำบากมาเลยค่ะโอ้ เออโอ้ย
หมดแล้วอืมใส่ใจ
เป็นไงบ้างเด็กๆโอ้ โอ้เอาเอาโอ้
โอ้จะตายแล้ว
โอ้ จะตาย
อุ๊ย
เกือบตาย
ตังค์มาซิ่งโอเค
มาม่าน้องอิงเสียไอติมเลย
โอ้ยถึงกับเซ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าขอบคุณนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับบอสตันการกินไอติมอย่างนี้เป็นไงบ้างไหนสัมภาษณ์หน่อยกินไอติมนี้เป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
ชนะ
บอสตันชนะเพราะว่าน้องอิงทำไอติมหกตั้งแต่แรกๆเลยค่ะเพราะว่ามันสั่นมากและอิงอะจับไม้ไม่ดีทำให้ไอติมร่วง
น้องอิงยังไม่ได้กินสักคำเลยครับ
น้องอิงไม่ได้กินแล้วก็เกิดการตีกันนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเฮียนั่งที่เยอะเกินค่ะทำให้น้องอิงเบียดจนกินไม่ได้
จะตายแล้ว
เป็นไรจะตาย ถ้าใครอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอยากกินไอติมที่มันรู้สึกว่า หวาดเสียวก็ลองมาที่
ไม่อยากใครอยากกินไอติมสู้ชีวิตต้องมาที่นี่
ที่ไหนครับ
ม่อนแจ่มครับ
อ่าต้องมาม่อนแจ่มนะคะสามล้อภูเขาอ่ายังไงคลิปวันนี้ตอนนี้ต้องไปเคลียร์ก่อนเกิดการพิพาทกันนิดหน่อยนะคะระหว่างบอสตันกับอิงลิช <laughs> เนื่องจากน้องอิงน้องอิงเสียใจที่ไม่ได้กินไอติมเลยเพราะว่าทำหกหมดนะคะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Engton Family ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวเรามาทำคลิปสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ โอเค